ทักทายยามสายๆครับเพื่อนๆ ตอนนี้7 โมงกว่าแล้วนะครับ ก็ ผมมาตัดท่อนพันธุ์อ้อยนะครับ วันนี้มีตัดสุพรรณหนึ่ง มีเบลลี่พุดาแล้วก็ มี เขียวลาวนะครับ สุพรรณหนึ่งตอนนี้จะเป็นอ้อยอ่อนนะครับ ก็คืออ้อยที่เป็นเกิดมาในรุ่นที่2ที่3นะครับ ผมก็เล็มตัดเลยอย่างเช่นว่า แบบนี้ครับลำหนึ่งก็จะได้ประมาณ3ป้อง4ป้อง5ป้อง3ท่อน4ท่อน5ท่อนต่อลำนะครับ ก็ยังเป็นอ้อยที่ยังไม่โต แต่มันก็เอาไปทำพันธุ์กำลังดีนะครับ เป็นอ้อยทำพันธุ์ เล็มตัดตลอดครับ มันก็เลยดูแบบโล่งๆ ลำไหนได้ 4-5 ป้องผมก็เล็มคัดออกจากกอเลย จริงๆแล้วกอมันแน่นนะครับ มันจะแตกแน่นเกินก็ ถือว่าเป็นข้อดีก็มาเล็มออก แล้วก็ลำมันก็จะได้ ไม่แย่งอาหารกันมาก ถ้ามันดกเกินแล้วมัน ลำมันรีบ แย่งอาหารกันดูดปุ๋ย ส่วนเหลืองเกษตรนี่ไม่ทันเลย มีคนสั่งมาแต่เราก็เล็มตัดตลอด ได้3ได้4ก็ตัดไปเลย ช่วงนี้ปลูกอ้อยง่ายครับ เพราะว่าฝนหมด ควบคุมความชื้นควบคุมน้ำได้ดีสำหรับใครที่ปลูก ผมก็ปล่อยน้ำบาดาล2ครั้งแล้วนะครับ ใส่ร่อง แล้วก็กบโคนอ้อย แต่ปุ๋ยยังไม่ได้ใส่ ปุ๋ยก็เดี๋ยว รอขี้วัวมันแห้งกว่านี้สักนิดหนึ่ง จะเอามาละลาย ลงไปในร่อง เพราะว่ามันยังไม่ มันเพิ่งหมดฝนครับ ขี้วัวยังไม่แห้งยังไม่หมาดดีเลย ขี้วัวในคอกนะครับ เดี๋ยวต้องขนมาแล้วก็มาปล่อยใส่ร่องแล้วก็ปล่อยน้ำ ให้เจือจาง ขี้วัวกับน้ำเจือจางกันไป ลุย ไหลไปตามร่อง เป็น ปรับดินนะครับ ใส่ขี้วัวอย่างเดียวโอ้โห ลำเบิ่มเลย ไนโตรเจน ธาตุเอ็นนะครับ ธาตุเอ็นหลายอ้อยชอบ พวกอ้อย พวกพืชลำพืชใบครับ ชอบมาก พวกขี้วัว อย่างคะน้าอย่างเงี้ย เอาขี้วัวไปใส่งามงาม ตรงไหนที่เห็นว่าโล่งๆก็คือตัดออก <laughs> ก็รกๆครับ แต่ว่ามันก็ โตได้นะ อาศัยแบบว่า ดินไม่แห้งเกินไปให้มันมีหญ้าติดไว้บ้าง อย่างน้อยก็ควบคุมความชื้น ผมก็จะโกยดินมากบโคนแบบเนี้ยนะครับ กบโคน กบโคน แปลงนี้ไม่เน้นถากนะครับ เน้นเอาดินมากบ กบกันไปกบกันมา แต่ไม่ได้พรวนหรอก ถ้ามันมีหญ้าก็ขุดจากตรงนี้ไปกบตรงนั้น ขุดจากตรงนั้นกบตรงนี้ หมุนเวียนอยู่เงี้ย ทับกันไปเรื่อยๆ หญ้าเนี่ยทับไปทับมา มันก็จะ มันจะได้ไม่ออกไปไหนครับ ปุ๋ยพวก เศษใบไม้ใบหญ้าแห้งอะไรมันก็ไม่ได้ไปไหน มันก็หมักกัน สะสมกันอยู่ในนี้ ดินก็จะดีขึ้น สังเกตดินในนี้นุ่มครับ ดินในนี้นุ่ม เพราะว่าเอาขี้วัวมาใส่ เอาน้ำมาใส่ ส่วนอ้อยที่ปลูกใหม่ก็ดิน เวลามีน้ำก็โอเค แต่พอเวลาที่น้ำแห้งนี่ดินแข็งปกเลย เพราะว่า ทางบ้านเขาปลูกมันสำปะหลังครับ แปลงใหม่ที่ขยายเพิ่ม ไม่ใช่แปลงใหม่ก็คือขยายเพิ่มออกมานะตรงนี้นะครับ นี่ขยายเพิ่มออกมา แล้วก็ถัดไปก็ปลูกหญ้าด้วย นี่ครับ อันนี้อ้อยที่ขยายเพิ่มมา ที่ปลูกหน้าฝนนะครับ ที่น้ำตรงหนองท่วมๆนะ ตรงไหนที่มันเน่าก็ปลูกแซม โอเคครับผม นี่ครับ ปลูกอ้อยหน้าฝนก็พอได้ กำลังโตขึ้นมา เดี๋ยวจะให้ดู บรรยากาศ เมื่อคืนมีฝนโปรยๆนิดนึงนะครับ ก็เลยทำให้มีความชื้น แถวนี้เป็นเหลืองเกษตรศาสตร์ แล้วก็แถวนี้เป็นสายน้ำผึ้ง เนี่ยก็โตประมาณนี้ครับ โตประมาณนี้แหละ ยังไม่โตมากเท่าไหร่ ก็พอได้นะครับ สุพรรณหนึ่งก็มีก็หลากหลายพันธุ์ก็ปลูกเหมือนกับ 4-5 แถวแรกนู่นแหละ ก็ปลูก ใส่ลงไป บรรยากาศเช้าๆน้ำค้างเยอะครับ เมื่อคืน น้ำค้างแรงเลยเพราะฝนตกช่วงประมาณ 3 ทุ่ม 4 ทุ่ม แบบตกไปปล่อยๆนะ คราวนี้มันมีความชื้นสัมผัสเนี่ยน้ำค้าง เต็มเลย โอเคนะครับผม บรรยากาศครับผม ให้ดูบรรยากาศแปลงอ้อย กอไหนที่ยังไม่ได้ตัดมันก็จะโตแบบนี้ครับ สุพรรณหนึ่ง ตัวไหนที่ยังตัดมาไม่ถึงอะนะผมก็จะเล็มมาเป็นโซนๆไปหรือเลือกลำไหนมันสมบูรณ์ลำไหนมันได้ก็ตัดออกอะไรอย่างเงี้ยนะครับ อันนี้ก็สุพรรณหนึ่ง แถวนี้สุพรรณหนึ่ง ด้านขวาเป็นสายน้ำผึ้ง อันนี้เป็นเขียวลาวรุ่นที่ 2ที่3แล้วมั้งรุ่นที่3แล้วเขาตัดไปหลายรอบมากเขียวลาว มันตัดตลอดนะครับมันก็ไม่รู้ว่าจะเรียกรุ่นไหนก็คือว่าลำไหนมันขึ้นมาทีหลังก็ ตัดตอนนั้น ลำไหนสมบูรณ์ก็คัดให้เป็นท่อนพันธุ์ไปเลย นี่ครับฝั่งนี้สุพรรณหนึ่งฝั่งนี้เขียวลาว ถ้าไปเป็นเวียดนามถ้าไปเป็นสุพรรณหนึ่งอีกฝั่งแถวนู้น นี่ครับหญ้าไม่ถากแต่ใช้ ไอ้ ปล่อยน้ำมีความชื้นนะแล้วก็ โกยดิน โปะโคน นี่ครับโปะโคนแต่ปุ๋ยไม่ได้ใส่เลย ต้องเอาขี้วัวมาอีกรอบหนึ่งไก่มันก็มาชอบมาเขี่ยมาคุย หากินไส้เดือน มีไส้เดือนดินก็คือดีครับมันมีไส้เดือนมีแมลงก็คือดินดี แมลงยังอยู่ได้ก็ดินดีครับไม่เหมือนกับ พื้นที่ที่มีแต่ไอ้กรด มีแต่ เคมี ถ้าเคมีดินจะเค็มดินจะเปรี้ยวดินจะเป็นกรดแมลงจะไม่ชอบอยู่ อันนี้คือมีแมลงเยอะ ผมยังต้องใส่ถุงมือหนังเพราะว่า ถ้า ตอนตัดแล้ว แมงป่องครับแมงป่องมันชอบอยู่ที่กาบอ้อย มันรกครับ ระบบนิเวศ มันรกทำให้พวกแมลงมาอยู่สัตว์มีพิษก็ อันตรายครับต้อง ป้องกันไว้ก่อน โอเคประมาณนี้นะครับอัปเดต นี่สุพรรณหนึ่งที่มันโตๆตัดได้ 6-7 ป้องละ 6-7 ท่อนต่อลำนะโซนนี้เพราะว่ายังไล่ตัดมา ไม่ถึง อันนี้ก็เขียวลาวขึ้นมารุ่น อีกรุ่นหนึ่งครับกำลังขึ้นมา อันนี้ พวกแดงมาเลมาหูวล่าอันนี้สุพรรณหนึ่ง อันแถวนี้ก็สุพรรณหนึ่งถัดไป เพิ่งขึ้นมานะครับตรงนี้น้ำท่วมหนักเพราะเป็นท้ายแปลงน้ำจะมา ก็เลยมา บำรุงตอมากบโคนตอ ก็กำลังแหลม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 ขึ้นมากันแล้วนะครับ บรรยากาศยามเช้าๆครับผม เช้าๆสายๆนี่แหละ7 โมง 8 โมง ตัดได้ครับตัดได้แต่ยังไม่ทุกพันธุ์ หลักๆก็เป็นสุพรรณหนึ่งเขียวลาว ที่ตัดได้นะครับสายน้ำผึ้งก็พอได้เล็ม ถึงเกษตรศาสตร์นี่ไม่ทันเลย ก็คือเดี๋ยวรอโต อันนี้ก็เครื่องมือนี่ผานครับผานไถแบบมือชักครับผมมีสองแบบ แบบแหวกกับแบบ ปัดออกข้าง ผมชอบแบบนี้มากกว่าเบาแรงแล้วก็ควบคุมได้ง่าย ใช้ดีมากครับใช้ดีมากเลย ไม่ต้องใช้จอบ โกยโกยโกย พวนพวนพวน ครับผมนี่บรรยากาศ ในแปลงอ้อยครับ แปลงตัดท่อนพันธุ์ ครับ ตัดหมดเลยนะครับตัดหมดเลย อันนี้ก็เป็นรุ่นที่2รุ่นที่3ช่วงหน้าฝนที่ผ่านมาเพื่อนๆก็สั่งกันเข้ามานะครับ ตั้งแต่ มิถุนาพฤษภามิถุนาจนถึงวันนี้นะครับก็หมดแปลงเลย หลากหลายพันธุ์ ที่ตัดออกมากที่สุดน่าจะ ที่มีตัดออกมาที่สุดก็น่าจะเป็นสุพรรณหนึ่งครับสุพรรณหนึ่ง สุพรรณหนึ่งเหลืองเกษตรเขียวลาว3,000เนี่ยตัดออกเยอะมาก ครับผม ทักทายยามเช้าๆครับบำรุงอ้อยกันต่อไป ครับสวัสดีครับ